วันนี้ครับองค์ประกอบที่สำคัญของการวางแผนนะครับขออนุญาตใช้รูปนี้นะครับ แน่นอนครับว่าเราได้เป้าหมาย มาใช่ไหมครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของยอดผลิต นะครับแผนการผลิตจากฝ่าย planning นะครับเรื่องของการบัญชีนะครับเรื่องต่างๆเป้าหมายที่เราได้รับมาเราก็มากำหนดเป็นแผนงาน วิธีการ ทีมงานที่เกี่ยวข้องใช่ไหมครับ ตรงนี้เราก็แตกออกมาเสร็จเราก็ไปทำงานตามแผนที่เราตั้งเอาไว้ นะครับถึงเวลาก็เราได้ผลลัพธ์ออกมา ผลลัพธ์ของการทำงานหรือสถานการณ์ปัจจุบันนะครับที่เราตรวจสอบเช่นหมดวันหรือผ่านไปครึ่งวันแล้ว นะครับผลลัพธ์ออกมาถ้ามันเป็นไปตามแผนที่เราวางไว้ เป็นไปตามเป้าหมายที่เราวางไว้อันนี้คือเราก็ไม่ติดอะไร ใช่ไหมครับแต่ส่วนมากหลายๆครั้ง อาจจะผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นยังไม่ได้ตามแผนยังไม่ได้ตามเป้า นะครับเราเรียกว่าเกิดช่องว่างหรือแกป นะครับ แกปนี้ก็คือปัญหาอุปสรรคบางอย่างนะอย่างที่ท่านบอกแล้วเรื่องของอาจจะเป็นทีมงาน อาจจะเป็นเรื่องของวัตถุดิบอาจจะเป็นเรื่องขององค์ประกอบต่างๆนะครับที่ยังทำให้ผลลัพธ์ไม่ได้ตามเป้า เรารู้สึกไงครับกับแกปนี้ ต้องแก้ปัญหาเยี่ยมเลยครับนั่นคือเพราะว่าเราต้องการจะทำให้ได้ตามเป้านี่แหละครับคือจิตใจที่มุ่งมั่นต่อเป้าหมาย ใช่ไหมครับเราก็เปลี่ยนวิธีการใหม่อาจจะเปลี่ยนในเรื่อง resource ต่างๆใช่ไหมอันนี้นะฮะเพื่อที่จะไปถึงเป้าหมาย นะครับเพราะเรามีจิตใจที่มุ่งมั่นต่อเป้าหมาย นะครับแกบก็อาจจะบอกแค่ว่าวิธีการที่เราเลือกเนี่ยอาจจะไม่เหมาะสมจะมีวิธีการอื่นอีกไหม ต้องเพิ่มอะไรหรือเปล่า ใช่ไหมครับเพื่อไปสู่เป้าหมาย นะครับ วันนี้เราทำงานตามรูปนี้อยู่แล้วใช่ไหมฮะ นะครับโอเคนะครับ เดี๋ยวเราสำรวจตัวเองกันทั้งวันนะครับ ก็มาที่สไลด์นี้ครับแนวทางการฝึกอบรมที่ใช้ในครั้งนี้นะครับ การฝึกอบรมแบบผู้เรียนเป็นผู้ใหญ่ นะครับทุกท่านเป็นผู้ใหญ่แล้วนะครับ การเรียนรู้แบบผู้ใหญ่ นะครับ ผู้ใหญ่ไม่โฟกัสที่ความหมาย นะครับไม่ได้เรียนเพื่อท่องจำเพื่อจะเอาไปสอบ แต่ผู้ใหญ่เรียนเพื่อเอาสิ่งที่ได้นำไปปฏิบัตินำไปใช้ ใช่ไหมครับเพราะผู้ใหญ่เรียนรู้ในเรื่องที่ชอบสนใจ แล้วก็นำไปใช้ได้ทันที ใช่ไหมครับผู้ใหญ่เรียนรู้ผ่านประสบการณ์ นะครับเอาประสบการณ์ที่เราเคยทำงานมาที่เคยเจอมามาเชื่อมโยงกับเนื้อหาที่ได้เรียนรู้ แล้วก็ สร้างวิธีการกำหนดวิธีการใหม่ๆกำหนดแนวทางกำหนดแผนงานใหม่ๆนะครับที่จะนำไปปฏิบัติ นะครับ ผู้ใหญ่มีวิธีการเป็นของตัวเอง วิธีการที่ตัวเองถนัดตามสไตล์ที่ตัวเองชอบนะครับแนวทางอาจารย์วันนี้ก็เลยมุ่งเน้นที่หลักการ นะครับหลักการกับวิธีการต่างกันไหมฮะ ใช่ไหมครับ ต่างกันไหม หลักการสมมุตินะขออนุญาตยกตัวอย่างหลักการทำน้ำแข็งให้กลายเป็นน้ำก็คือการเพิ่มอุณหภูมิให้กับน้ำแข็ง วิธีการในการเพิ่มอุณหภูมิมีหลายวิธีไหมฮะ ทำอะไรได้บ้างครับ แช่เย็น <laughs> ทำอะไรได้บ้างนะเพิ่มอุณหภูมิให้กับน้ำแข็ง ต้มโอเคแก๊สหมดฮะ ตากแดดเป็นตอนกลางคืน ปากเป่ามันนานอ่ะ วางไว้เฉยโอ้โหรอนานเลยใจร้อน แช่น้ำหลายท่านเริ่มหมั่นไส้อาจารย์แล้วนะ <laughs> วิธีการไหนก็ไม่ถูกใจอาจารย์สักที ใช่ไหมฮะอาจารย์ก็อาจจะมีวิธีการของอาจารย์เอง ใช่ครับเพิ่มอุณหภูมิ นะฮะอาจารย์ก็มีวิธีการของอาจารย์เองนะท่านแนะนำมากี่วิธีก็ไม่ถูกใจอาจารย์เช่นกันครับวิธีการของท่านท่านก็มีวิธีการที่ถนัดวิธีการในการทำงานให้สำเร็จวิธีในการกำหนดแผนงานของท่านหรือเครื่องมือต่างๆของท่าน ถ้าอาจารย์เอาวิธีการของอาจารย์มาให้ท่าน มีโอกาสไหมครับที่จะขัดแย้ง กับสไตล์ของท่านกับค่านิยมของท่านกับความเชื่อของท่านเนี่ยวิธีการในการทำงานที่สำเร็จนะเราต้องเพิ่มคนเพิ่มปริมาณต้องวางแผนแบบนี้สิโอ้อาจารย์ทำมาไม่รู้กี่รอบแล้วไม่เคยเห็นสำเร็จสักทีหนึ่ง ใช่ไหมครับปัจจัยแต่ละคนแตกต่างกันนะครับเพราะฉะนั้นเนื้อหาวันนี้อาจารย์จึงมุ่งเน้นที่หลักการในการทำไปสู่เป้าหมายคือการวางแผนงานที่ดีที่เหมาะสม ส่วนวิธีการในการวางแผนก็เดี๋ยวท่านนะก็ เลือกใช้ในสไตล์ของท่านได้ นะครับการดำเนินคลาสแบบ group coaching ให้ผู้เรียนคิดครับผู้เรียนมีศักยภาพนะทำให้ท่านนึกถึงศักยภาพในการไปสู่เป้าหมายสำรวจตัวเองครับมองเห็นศักยภาพตัวเองที่ยังไม่นำออกมาใช้มองเห็นหลุมพรางต่างๆที่เราเคยติดและรู้สึกว่าเป้าหมายเนี้ยมันยากนะ โหคงเป็นไปไม่ได้แน่เลยทำไม่ทันแน่เลยสงสัยคงต้องเลื่อนไปก่อนแล้วมั้ง นะครับพวกนี้ครับคือหลุมพรางที่เดี๋ยวเราจะสำรวจตัวเองกันให้ท่านมองเห็นนะครับแล้วก็เอาชนะหลุมพรางเหล่านั้นนะครับดึงศักยภาพตัวเองออกมาใช้นะครับสร้างกิจกรรมเพื่อให้ผู้เรียนพิสูจน์หลักการด้วยตัวเองนะครับก็เดี๋ยวจะมีเวิร์กช็อปมีกรณีศึกษานะครับให้ทุกท่านได้ลองเอานะครับหลักการที่ได้เรียนรู้เนี่ยมาลองสร้างกระบวนการมาสร้างวิธีการของท่านเพื่อ นะครับไปสู่เป้าหมายในวันนี้นะฮะ เปิดโอกาสให้ผู้เรียนมีอิสระในการเลือกสิ่งที่จะนำไปปฏิบัติด้วยตนเอง นะครับเป้าหมายเป็นของท่าน วิธีการเป็นของท่านนะครับอาจารย์บังคับท่านได้ไหมฮะ ว่าต้องคิดแบบนี้ต้องทำแบบนี้สิ ไม่ได้ใช่ไหมครับอาจารย์ต้องปล่อยให้ท่านมีอิสระ ในการคิดในการเลือกหยิบ เรื่องที่ท่านชอบเนื้อหาที่ท่านรู้สึกว่ามันใช่ แนวทางที่ท่านอยากนำไปใช้ด้วยตัวท่านเองนะครับ สร้างความสนุก เพิ่ม ความสนุกสนานเพิ่มความสามารถในการเรียนรู้นะครับก็มีกิจกรรมให้คุยกันให้แลกเปลี่ยนกันนะครับคุยกับเพื่อนข้างๆคุยกับเพื่อนในกลุ่มนะครับมีการแชร์นะครับตรงนี้แล้วก็นำสิ่งที่ได้เรียนรู้ไปปฏิบัติจริงและฝึกฝนเพิ่มเติมครับความรู้ในวันนี้นะครับ ก็จะเป็นแค่ความรู้ในกระดาษในเอกสารท่านจดถ้าไม่ได้นำไปฝึกไปปฏิบัติไปใช้จนมันกลายเป็นทักษะนะครับเหมือนเรียนขับรถครับถ้าเราเรียนขับรถมาและเราไม่ลองมาเอามาฝึกขับมันก็จะไม่ใช่ทักษะเราเราก็จะขับไม่ค่อยคล่อง แต่ถ้าเราเริ่มขับ เฉียวบ้างชนบ้างได้บ้างไม่ได้บ้างแต่สุดท้ายเราจะเริ่มคล่องขึ้นเหมือนกันครับเนื้อหาความรู้ในวันนี้ครับถ้าท่านนำไปใช้บ่อยๆฝึกบ่อยๆสำรวจตัวเองเรียนรู้ตัวเองไปเรื่อยๆครับมันก็จะกลายเป็นทักษะของท่านเองนะครับก็เป็นแนวทางในการฝึกอบรม